สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกน้ำย้อยกันครับสำหรับสูตรนี้ผมจะใส่ทั้งกุ้งแห้งแล้วก็กากหมูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นหอมแดงครับ กระเทียม กุ้งแห้งขาวฝอย แคบหมูหรือว่ากากหมูครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยพริกป่น พริกเกาหลี พริกเกาหลีส่วนนี้ครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมนำมาใส่เพื่อเพิ่มสีสัน แต่ว่าไม่อยากให้น้ำพริกย้อยของเราเผ็ดมากเกินไปครับ น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นนี่เลยครับ น้ำมันรำข้าวคิง Oryzanol 12,000 ppm ผลิตจากรำข้าวไทย 100% ครับ แล้วก็ยังเป็นข้าวที่ปลอด GMO ด้วยนะครับ ทำให้มั่นใจในเรื่องที่มาของวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ผู้ผลิตก็มีความเชี่ยวชาญในการผลิตน้ำมันรำข้าวมามากกว่า 40 ปีเลยครับ ดังนั้นการที่เราใช้น้ำมันรำข้าวคิงก็เหมือนได้ช่วยสนับสนุนผลผลิตจากชาวนาไทย และช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกันครับ สมแล้วที่เป็นน้ำมันรำข้าวคิง คุณค่าคู่ใจที่ควรมีไว้คู่ครัวจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็หอมแดงครับนี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นซอยเตรียมไว้เลยครับ เวลาเราหั่นก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดหนาบางพอๆกันนะครับ เวลาที่เรานำไปเจียวแล้วจะได้สุกเหลืองกรอบพร้อมๆกันครับ แล้วก็กระเทียมครับ อันนี้ให้เรานำมาหั่นซอยบางๆได้เลยนะครับ ใช้วิธีการหั่นซอยหรือว่าจะใช้วิธีการโขลกก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ นี่เลยครับ ก็จะได้เป็นกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็กระเทียมที่เราหั่นซอยสไลด์ไว้เลยครับ นี้เรานำมาเจียวให้เหลืองกรอบก่อนเลยนะครับ เทคนิคการเจียวกระเทียมให้กรอบแล้วก็ไม่ขมนะครับ ให้เราเริ่มเจียวกระเทียมตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยครับ ผมก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ น้ำมันรำข้าวคิง Oryzanol 12,000 ppm อันนี้สามารถนำมาใช้ทอดได้อย่างปลอดภัยครับ เพราะว่าเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนสูง แถมยังไม่มีกลิ่นของน้ำมันด้วยครับ เวลาที่เรานำมาทำอาหารแล้วก็จะได้กลิ่นของส่วนผสมอย่างชัดเจนครับ แล้วก็รสชาติของอาหารจะไม่เปลี่ยนด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปพอประมาณครับ กะให้พอเจียวกระเทียมได้นะครับ แล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ อันนี้ให้เราเจียวกระเทียมใช้ไฟกลางค่อยไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเติมในส่วนของเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เกลือนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ จะช่วยให้กระเทียมของเรากรอบได้นานครับ แล้วก็กระเทียมจะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ เวลาเจียวกระเทียมก็ให้เราคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ กระเทียมจะได้เหลืองสวยแล้วก็กรอบทั่วถึงกันทุกชิ้นครับ เวลาที่เราเจียวกระเทียมครับ เราไม่ต้องเจียวให้แบบเหลืองจนได้ที่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนสะสมจะทำให้กระเทียมเจียวที่เราทำไว้เหลืองต่ออีกครับ เกิดเราเจียวจนเหลืองได้ที่เลยเดี๋ยวจะกลายเป็นไหม้แล้วขมแทนนะครับ ให้แค่ออกเหลืองๆพอนะครับเนี่ยสังเกตกระเทียมเริ่มที่จะออกสีเหลืองหน่อยๆนะครับ อันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วนะ กะดีๆนะครับ อย่าเจียวนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวไม่อร่อยนะ เนี่ยครับพอเหลืองขนาดนี้ได้ที่แล้วผมปิดเตาก่อนเลย เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันเดิมได้เลยครับเทกลับลงมาได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับนี่ก็นำมาเจียวต่อได้เลยครับ ใส่ตามไปได้เลย เติมเกลือเล็กน้อยเช่นกันครับ ก็เปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนเหมือนกันนะครับ หอมเจียวก็เหมือนกันครับเราจะเจียวตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ได้ร้อนจัดนะครับถ้าเกิดเราเจียวตอนที่น้ำมันร้อนจัดแล้วเราใส่หอมลงไปปุ๊บส่วนที่โดนความร้อนก่อนก็จะเหลืองขึ้นมาเลยครับแล้วก็จะทำให้ไหม้ได้ง่ายครับแล้วก็ไม่กรอบนานด้วยนะครับเราต้องค่อยๆเจียวเพื่อที่จะไล่เอาความชื้นออกจากตัวหอมครับ ก็จะทำให้หอมเจียวของเราเหลืองสวยแล้วก็กรอบได้นานด้วยครับ เทคนิคเลยนะครับใจเย็นๆครับ นี่เราคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับจะได้เหลืองกรอบพร้อมๆกันครับ แล้วก็กระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่ครับเนี่ยความร้อนก็จะทำให้เหลืองต่อพอดีครับสวยงามเลย เขี่ยๆมาด้วยนะครับให้กระจายนะครับจะได้คลายความร้อนแล้วก็ กรอบครับ ฟังเสียงกรอบดีมาก เราเจียวในส่วนของกระเทียมแล้วก็หอมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำน้ำมันส่วนนี้ไปทอดในส่วนของแคบหมูแล้วก็กุ้งแห้งด้วยครับ ว่ากลิ่นของหอมกระเทียมจะได้หอมติดในส่วนของแคบหมูกับกุ้งแห้งของเราด้วยนะครับ เนี่ยครับพอเราเจียวหอมมาได้สักพักนะครับสังเกตว่าหอมเริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วก็ออกสีเหลืองหน่อยๆก็เกือบจะใช้ได้แล้วนะครับเหมือนกันเลยนะครับเราไม่เจียวจนกระทั่งสีเข้มมากนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นไหม้แล้วขมแทนนะครับ เนี่ยพอสีใกล้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วเราปิดเตาก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำมันเหมือนกันครับ เวลาที่เราสะเด็ดน้ำมันไว้เราก็เกลี่ยๆให้กระจายด้วยนะครับให้หอมหรือว่ากระเทียมอะไรพวกนี้กระจายตัวด้วยครับจะได้คลายความร้อนออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่กรอบนะ จะได้เหลืองกรอบดีครับ เสร็จแล้วก็นำน้ำมันที่เราเจียวหอมกระเทียมครับใส่กระทะกลับลงมาเลยนะ แล้วก็ตามด้วยแคบหมูเลยครับใส่ลงไปได้เลย อันนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแคบหมูหรือว่ากุ้งแห้งนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วน้ำพริกย้อยก็จะใส่แค่หอมกระเทียมพริกแค่นี้แหละครับ แต่เกิดใครชอบทานแบบให้มันมีเครื่องหน่อยจะใส่เป็นกุ้งแห้งหรือว่าจะเป็นแคบหมูหมูกระจกนี้เพิ่มเติมก็ได้เลยครับตามความชอบเลยนะ แล้วแต่เลยครับ เปิดเตาใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงได้เลยนะครับ เราจะ เจียวให้แคบหมูฟูกรอบดีเลยครับสำหรับสูตรวิธีการทำแคบหมูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ด้านขวามือตอนนี้เลยนะครับนี่ก็คลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เราสามารถทำในส่วนของแคบหมูเนี่ยเก็บไว้ได้เลยครับใส่ภาชนะปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยครับเราก็จะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานครับเวลาจะทานก็นำออกมาทอดให้ฟูกรอบก็ทานได้เลยครับได้ทานแคบหมูที่กรอบๆอร่อยๆเลยครับทำง่ายด้วย เวลาเราเจียวแคบหมูนี่เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับ แล้วก็ คอยหมั่นคนด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวแคบหมูของเราโดนกับน้ำมันให้ทั่วเลยครับ จะได้พองกรอบดีทั้งชิ้นนะครับ นี้เราเจียวจนกระทั่งได้แคบหมูที่เหลืองกรอบตามความต้องการได้เลยนะครับ นี่พอแคบหมูพองกรอบแล้วก็เหลืองได้ที่แล้วครับ ก็ปิดเตาแล้วนำขึ้นได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ น้ำมันเดิมครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งฝอยขาวครับ ใส่ลงไปได้เลย นี้เรายังไม่ต้องเปิดเตานะครับ เพราะว่าน้ำมันจะมีความร้อนจัดอยู่แล้วครับ เรานำกุ้งแห้งลงมาคลุกก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ครับ แล้วก็เปิดเตาใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนได้เลยครับ นี้เราใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ากุ้งแห้งมีความแห้งอยู่นะครับ ทอดแป๊บเดียวก็จะกรอบแล้วก็หอมมากนะครับ เนี่ยครับ พอได้ขนาดนี้ใช้ได้แล้วผมปิดเตาก่อนเลยครับ แล้วก็นำขึ้นพักเสด็จน้ำมันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็แคบหมูที่เราทอดจนฟูกรอบแล้วครับ นี้ก็นำมาหั่นหรือว่าจะบีเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ให้เป็นชิ้นเล็กครับ จะได้ทานได้ง่ายๆนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ เสียงแคบหมูแบบฟูกรอบดีมาก ลองชิมดูหน่อยครับ สุดยอดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือผัดน้ำพริกกันเลยครับ ก็นำทุกอย่างที่เราทอดจนเหลืองกรอบได้ที่แล้วครับ กระเทียมเจียวครับ ใส่ลงไปเลย หอมเจียวครับ เหลืองกรอบแล้วก็หอมดีมากครับ อ๋อเรามีทริคอีกอย่างครับ อันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับ ของที่เราทอดไว้เนี่ยยังเป็นหอมเจียวครับ กรอบหวานดีมากครับ อร่อยเลย แล้วก็กระเทียมเจียวครับ กรอบดีมาก เราลองชิมรสชาติดูทุกอย่างเลยนะ เพื่อที่เราจะได้รู้รสชาติครับ ก่อนที่เราจะปรุงรสชาติลงไป จะได้กะปริมาณได้ถูกครับ ก็ลองชิมกุ้งทอดดูครับ เจ้านี้ดีครับ หอมแล้วก็ไม่ค่อยเค็มครับใส่ลงไปได้เลย แล้วก็แคบหมูเมื่อกี้ผมชิมไปแล้ว อันนี้รู้รสชาติแล้ว ใส่ไปได้เลยครับ ใส่ทุกอย่างรวมกันได้เลย ก็ พริกป่นครับ ปริมาณของพริกนี่ก็ตามความชอบเลยนะครับ ใครทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหน ผมขอประมาณนี้พอก่อน เดี๋ยวเผ็ดเกิน แล้วผมก็จะใส่เป็นเนี่ยครับ พริกป่นเกาหลีครับ พริกตัวนี้จะหอมแต่ว่าไม่เผ็ดครับ ช่วยเพิ่มสีสันให้น้ำพริกน้ำย้อยของเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ นี้เราผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของของที่เราทอดไว้ก็จะมีน้ำมันอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วครับ เราคั่วให้ทุกอย่างเข้าเครื่องกันดีแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีครับ ง่ายๆเลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้มันมีความฉ่ำๆหน่อยจะเติมน้ำมันลงไปเพิ่มก็ได้นะครับแต่ก็จะทำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันง่ายมากยิ่งขึ้นครับ น้ำพริกน้ำย้อยนี่เราจะทานแบบทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวนี่ก็อร่อยครับ แต่เกิดเป็นทางเหนือเขาเลยของจังหวัดแพร่ครับเขาก็จะทานกับขนมจีนนะหรือว่าขนมเส้นครับ บีบจับสดๆแล้วก็ คลุกกับน้ำพริกน้ำย้อยนะครับ หยอดน้ำปลาเล็กน้อยบีบมะนาวแล้วก็ทานเคียงกับผักสดอย่างเงี้ยครับ อร่อยเข้ากันมาก ระวังไหม้นะครับเวลาเราคั่วเราใช้ไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือไฟอ่อนพอนะครับเพราะว่าส่วนผสมมีความแห้งมาก <coughs> เราต้องผัดคั่วให้พริกแบบฉุนเตะจมูกขึ้นมาเลยนะ นี่กำลังฉุนแล้ว หอมมากครับ โอเคเท่านี้ผมปิดเตาก่อน <coughs> อ๋อสุดๆเสร็จแล้วเดี๋ยวขอลองชิมรสชาติดูหน่อยครับว่าให้เราปรุงไว้ได้ที่ไหม สิน่าทานมากชิมดูนะครับ กำลังดีเลยครับ หอมมากรสชาติก็กำลังดี เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิ น้ำพริกน้ำย้อยครับสูตรแบบใส่กากหมูแล้วก็กุ้งแห้งครับ เครื่องแน่นๆเลยครับแล้วก็ หอมพริกขั่วดีมากครับเนี่ยรสชาติก็จัดจ้านถึงใจสุดๆเลยครับทำง่ายมากเลย สูตรนี้เราสามารถเก็บไว้ทานได้นานเลยนะครับ ขอปิดเครื่องดูดควันก่อนเวลาที่เราเก็บไว้ทานครับก็แนะนำให้ใส่ถุงหรือว่าเป็นภาชนะปิดสนิทนะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นมาเลยครับจากนี้เราสามารถเก็บน้ำพริกน้ำย้อยให้กรอบได้นานหลายเดือนโดยที่รสชาติยังไม่เปลี่ยนแล้วก็กรอบอร่อยอยู่เหมือนเดิมเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับจะทำทานเองในบ้านก็อร่อยครับหรือว่าใครที่ต้องการจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ